ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญเสมาบูรณะพระอุโบสถของวัดพระกันนะครับ สำหรับที่ท่านได้ชมเนี่ยเป็นเหรียญตัวเนื้อเงินครับ เหรียญเสมาบูรณะพระอุโบสถของวัดพระรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2525 ครับ เป็นเหรียญที่โด่งดัง อีกหนึ่ง เหรียญของวัดพระเลยครับระดับต้นๆครับ สำหรับเหรียญเนื้อเงินเนี่ย จะสร้าง จำนวน109เหรียญครับในสมัยก่อนเนี่ยบางท่านเนี่ยบอกว่า สร้างอยู่ที่119เหรียญแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เหรียญเสมา รุ่นบูรณะพระอุโบสถเหรียญเนี้ย จากหนังสือวัดบางพระเนี่ยจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่109เหรียญครับ วันนี้ผมก็เอาเหรียญเนื้อเงิน เอามาให้ชมเลขสารครับ พอดีเนี่ยผมเอาไปเช็คค่าเงิน กับร้านทองและก็เครื่องเงินมาครับก็กะเอามาให้ชมเลขสารครับ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์สูงนะครับระดับแนวหน้าของวัดบางพระเลยครับเนื่องจากว่าลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นท่านหนึ่งเนี่ยไปนั่งกินเหล้ากันแล้วเกิดการทะเลาะ กับเพื่อนร่วมวงครับ ต่างคนต่างเมาครับก็เลย ทะเลาะกันแล้วก็มีการฟันแทงลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นที่ห้อยเหรียญเสมาติ่งเสือและในตัวของท่านก็มี สักยันต์และก็มีตะกรุดคาดเอวของหลวงเปิ่นเนี่ยติดตัวอยู่ ก็ไม่สามารถทำอันตรายลูกศิษย์หลวงเปิ่นได้เลย ตามประวัติที่บอกมานะครับ ผัดกันแทงผัดกันฟันครับลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นเนี่ยก็สู้ไม่ได้ครับ สุดท้ายลูกศิษย์ของหลวงเปิ่นเนี่ยก็โดนจับขึงพืชและก็ ใช้มีดเสียบไปที่ทวาร จน เสียชีวิตครับเป็นที่โด่งดัง ในสมัยก่อนครับ เหรียญรุ่นนี้เลยมีประสบการณ์สูงและก็มีราคา ค่อนข้างแพงครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับเหรียญเสมาติ่งเสือเนื้อเงินครับ เหรียญตัวเนื้อเงินเนี่ย จะไม่ค่อยมีหมุนเวียนตามสนามพระต่างๆครับเนื่องจากว่าสร้างน้อยและก็มีราคาสูงครับ ส่วนเหรียญ เนื้อทองแดงเนี่ยก็ยังพอ หาเช่าบูชาได้นะครับ ครับด้านหน้าเหรียญครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ดูกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูค่าเงินกันนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งในวงการครับที่น่าเก็บสะสมครับ บางท่านเนี่ยเขาก็เรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญเสมาติ่งเสือของวัดบางพระครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2525 ครับ ครับ เหรียญตัวเนื้อเงินครับ สร้าง109เหรียญเท่านั้นครับ ครับ ดูของแท้ๆไปกันนะครับ ไม่ค่อยมีหมุนเวียนตามสนามพางต่างนะครับเนื่องจากเหรียญตัวเนื้อเงินเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยครับ109เหรียญเท่านั้นครับ ครับ ดูความคมไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำคลิป เหรียญเสมาติ่งเสือเนื้อเงินเหรียญนี้ไปรอบนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเหรียญยังใหม่ๆอยู่ครับในปัจจุบันเนี่ยชักเริ่มดำแล้วครับ ตัวเหรียญ ครับสภาพเดิมๆครับ ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้ครับ เก็บอย่างเดียวครับ เหรียญนี้ตกอยู่ที่ดอนเมืองครับกรุงเทพครับ แย่งชิงคนพื้นที่มาครับ ครับ ดูด้านหลังเหรียญกันบ้างนะครับ ส่วนคนในพื้นที่ จังหวัดนครปฐมเนี่ยเขาก็มี เหรียญตัวเนื้อทองคำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง ตำนานเลยครับว่าเหรียญรุ่นนี้อนาคตจะไกลมากครับ ครับที่ดอนเมืองยังไม่มีครับเหรียญตัวเนื้อทองคำครับ คนเขามีเหรียญเสมาติ่งเสือเนื้อทองคำเนี่ยต่างคนต่างหวงมากครับไม่ได้ปล่อยกันง่ายๆครับ มีเงินก็หาเช่าไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาอีกต่างหากด้วยครับ ครับ เอาเนื้อเงินไปก่อนดีกว่าครับ ครับ จะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยพุทธคุณเนี่ยเท่ากันหมดครับ ครับ จะมีติ่งเสืออยู่ด้านล่างครับ ครับมาดูขอบกันบ้างดีกว่าครับ บางคนบอกชอบดูขอบเหรียญครับ ครับ ในปัจจุบันเนี่ยการดูขอบเหรียญเนี่ยก็มีส่วนร่วมด้วยครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือหน้าเหรียญหลังเหรียญต้องมีจุดตำหนิด้วยครับ ไม่ใช่ไปโผล่ที่ขอบอย่างเดียวครับ อย่างนั้นมันผิดหลักการครับ ครับให้ดูหมดครับผมไม่มีปิดบังครับ จะแท้จะปลอมยังไงก็ได้ศึกษาไปเหมือนกันหมดครับ ครับ ครับบางทีอาจจะดูยากนิดนึงครับ อยากจะดูหลายๆมุมครับ ดูกันทุกมุมครับ ครับลองบากเล็กบากใหญ่นี่ดูได้หมดครับ สำคัญครับดูไปครับ ครับเดี๋ยวมาดูค่าเงินกันนะครับสำหรับเหรียญเสมา เหรียญนี้ครับ ครับ เหรียญเสมาติ่งเสือเหรียญเนี้ยที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยผมเอาไปเช็คมานะครับ จะได้ 95.16% ครับ ค่าเงินนะครับ 95.16% ครับ การเช็คแต่ละพื้นที่เนี่ย ค่าตัวเนื้อเงินเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับ มีการตรวจสภาพทุก1ปีไหมครับประมาณนี้ครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าที่สนามบินดอนเมืองกับที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขาก็มี เครื่องตรวจสอบ ทองตรวจสอบเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุก1ปีเนี่ยเขาจะเอาเครื่องไปทวนสอบอีกทีนึงว่าจะได้ค่ามาตรฐานตาม ที่กำหนดไหมครับ ต้องผ่านการตรวจสอบอีกทีครับทุก1ปีครับ การเช็คกับ ตามห้างตามศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยถ้าไม่เอาเครื่องไปตรวจ เช็คสภาพตามทุก1ปีเนี่ยค่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยครับ ค่ามาตรฐานมันอาจจะไม่ได้ตรงกันครับ 95.16% ครับ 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 วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญ เสมาติ่งเสือรุ่นบูรณะพระอุโบสถของวัดบางพระเอามาให้ชมและศึกษา หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ ครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ